เมตตาพุทโธ ในยุคนี้นะก็ ยุคที่เราได้เกิดมา เป็นยุคที่ค่อนข้างจะ มีความลำบากนะมีความลำบากเรื่องของทางกาย นะในการดำรงชีวิตก็ดีนะ ในด้านอื่นๆก็ดีนะจน เป็นผลพวงให้เราทุกข์ทางใจไปด้วย สิ่งที่เราสามารถอยู่กับความทุกข์กายทุกข์ใจได้นะแล้วให้เกิดประโยชน์ ก็คือการที่เราต้องมา เรียนรู้และศึกษา และปฏิบัติในเรื่องเกี่ยวกับ กรรมฐาน นะเกี่ยวกับสมถวิปัสสนา นะให้ เกิดความรู้ตามความเป็นจริงของ สิ่งต่างๆที่ มันต้องเกิดมันต้องมีนะตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งเราไม่สามารถไป บังคับบัญชาสิ่งเหล่านั้นได้เพราะ สิ่งเหล่านั้นก็ มันมีเหตุ มันจึงมีผล ถามว่า ถ้าเรา อยู่กับทางโลกนะ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยความทุกข์เหล่านี้ก็ไม่เป็นประโยชน์นะจะทำให้เรารู้สึก รู้สึกไม่อยากทุกข์นะรู้สึกเขาเรียกว่า มันทรมาน นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีธรรมะมีการปฏิบัติสมถวิปัสสนาอยู่บ้าง นะ ก็สามารถที่จะ อยู่กับทุกข์นะเรียนรู้กับทุกข์ที่เกิดขึ้น นะได้ดีกว่าผู้ที่ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมที่อยู่เฉพาะการดำเนิน ทางโลกนะ ถ้าเราทุกข์มากๆนะมันก็เป็นผลดีสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม นะ ให้เราเข้าไปเรียนรู้อยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นด้วย ด้วยการพิจารณาให้เห็น ความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะ ให้เห็นความเป็นอริยสัจสี่ นะให้ให้เห็นความเกิดเหตุเกิดนะให้เข้าสู่ในขบวนการของปฏิจจสมุปบาท นะ ต่อไปความทุกข์เหล่านี้นะก็ค่อยค่อยๆน้อยลงความรู้สึกที่เราเข้าไปยึด เข้าไปทุกข์กับความทุกข์เหล่านี้ก็จะน้อยลง นะอาจจะไม่หมดทีเดียวแต่ ค่อยๆน้อยลง นะ ก็ ถ้าเราไม่ได้เริ่มนับหนึ่ง กับการเรียนรู้ทุกข์ให้ถูกต้อง เราก็มีไม่มีวันถึง ถึงสิบนะถึงสิบถึงร้อย นะเพราะเราไม่ได้มีการเริ่มต้นนับหนึ่ง นะการเริ่มต้นก็คือการรักษาศีลห้าให้ครบห้าข้อการ มีสตินั่งสมาธิรู้ลมเข้ารู้ลมออก ภาวนาว่าเข้าหนอออกหนอตามลมหายใจเข้าออก หรือว่าถ้าถนัดแบบท้องพองท้องยุบให้รู้จักให้รู้ว่า พองหนอยุบหนอ นั่งหนอถูกหนอก็ได้หรือวิธีไหนก็ได้อุบายไหนก็ได้ การปฏิบัติธรรมไม่ว่ารูปแบบไหนก็เป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญเมื่อเราปฏิบัติไม่ว่ารูปแบบไหนสิ่งที่สำคัญอย่าลืมที่ต้องขึ้นสู่ พระไตรลักษณ์หรือขึ้นสู่วิปัสสนาญาณเห็นความไม่เที่ยงเห็นความทุกขังเห็นความอนัตตาให้ได้นี่คือข้อสำคัญ นะก็ขอให้ทุกคน มีความโชคดีในชีวิต นะมีฐานจิตฐานใจฐานกาย นะฐานฐานะฐานเศรษฐี ฐานอำนาจนะฐานโชคลาภนะ ฐานบริวารนะฐานการเรียนการงาน ฐานต่างๆที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความหนักแน่นมั่นคงนะและแข็งแรงแข็งแกร่งเจริญยิ่งไปและบรรลุ ธรรมเบื้องสูงได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนนะก็ขอเจริญพร